ฟ้านั้นส่งมาให้คุณล้างบางคนเลว
โอ้ เฮ้ยได้ครับผมลุย ลูกซอง เชี่ยอะไรแหวนเหี้ยอะไรแม่งเรียกอย่างโอ้โห มันเยอะจังอ่ะอ้าวเอาผ่านแล้วโอ้ my god เดี๋ยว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 ผมก็สงสัยว่าไอ้น้ำสีฟ้ามันคืออะไรวะ energy เหรอโอ้ยนี่ไงสวดมนต์มาละโห โห เชี่ยโคตรแรงอ่ะทุกคน
มังสังคังกินหัง
อ่ะมึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ขอกำลังใจด้วยครับผมผมจะไป ปราบจอห์นซิงหน้า ลุย เอานะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าคนเจ๋งแห่งป่าหิมพานต์ใช่ไหมชื่อเกมอ่ะแต่ช่วงนี้ก็เล่นกันเยอะเต็มไปหมดเป็นเกมคนไทยด้วยนี่แล้วแบบโอ้โหรู้สึกภาคภูมิใจ
สวัสดี ผมได้ยินมาว่าคุณคือคนเจ๋งจากป่าหิมพานต์
ครับ
ผมมีเรื่องอยากขอร้อง
ว่าไงครับผม
ตอนนี้ชายที่ชื่อว่าจอห์นซีน่าได้เหิมเกริมเกินเหตุอันควร
จอห์นซีน่า
เขาได้ครอบครองมณีสีฟ้าที่มีอิทธิฤทธิ์ร้ายแรง คุณต้องไปหยุดเขา
ครับ ได้เลยครับ
เพราะฟ้านั้นส่งมาให้คุณล้างบางคนเลว
โอ้ เฮ้ยได้ครับผมลุย ประตูไหนก็เอาไปเปิดอ๋อก็คือตามฝ่ามือนี่คือกุญแจเฮ้ยเชี่ยคือต่อยไว้ได้เป็นวงกลมเนี่ยนี่คือแบบเหมือนเป็นมีดอะ โคตรคม อะไร W โอเคแท็บเปิดแผนที่ได้โอ้โหแผนที่แม่งแบบ อะไรวะเนี่ยมึงวาดรูปเออมึงวาดอะไรเพนมาเนี่ยหากชอบก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะไปลุยกดกดไลค์กดอีเปิด โอ้โหนี่นี่เตียงกูเหรอเนี่ย เฮ้ยอ๋อประตูโอ้ตู้เย็นโอ้โหตู้เย็นมึงมาเป็นแผ่นเลย แล้วกูต้องมาที่ไหนวะเนี่ย เปิดประตูออกไปดู เฮ้ยเอาเชี่ย อาคีซาเซกเชี่ยอะไรมึง ต่อยแม่งต้องเชี่ยอะไรกูไม่กลัวมึงหรอกนะมาดิซ้ำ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 อาคีสาแสงเออเอาอ้อกดชิปเพื่อย่องเอ้ยจอใช่ย่องย่องย่องย่อเออย่อถ้ากูเป็น เฮ้ย อะไรอะไร อาคีสาแสงเชี่ยต่อยเออไม่เออเชี่ยเด็กช่างมาฮะอืมไอ้ต่อยต่อยต่อยเจียวฮะ อะฮะอะไรวะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงมันยิงเฮ้ยเฮ้ยเลยเฮ้ยหลบหลบเฮ้ยจะตายจะตายกูจะตาย มันมีปืน เออเชี่ยเด็กคนนี้มันมีปืนว่ะ พวกเด็กเฮ้ย เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอ้น้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูจะตายแล้วเนี่ยกูจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยอืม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 เลือดกูเลย ปวดขี้เลยอะเชี่ยกูจะสู้มันยังไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเสียงมอเตอร์ไซค์จะไปเชี่ยปืนปืนปืนเออ กูตาย <laughs> กูตายเชี่ยอะไร ต่อยอืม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 ได้จับจุดไปแล้วจับจุดไปแล้วต้องต่อยที่ไข่มันทุกคนเออต่อยอืมเชี่ยขับมอเตอร์ไซค์เชี่ยอะไรมึงอ่ะ อืมต่อยต่อยต่อยโอ้ ปวดขี้ โอ้โหไม่มี save
ได้รับกุญแจ
ไม่ต้องสวัสดีอะไรเลยกูตายมันล้านรอบแล้วเนี่ยอืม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 เอาจริงละผมว่าจะรีบเข้าไปในบ้านว่ะ เอ้ยปิดบ้านเชี่ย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 อืมปิดประตูเฮ้ยได้ปืน ปืนพกได้ปืนพกเอ้ยอืมอืมยิงนกเลยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เจอลูกปืนไหมลูกนี่ไอ้เชี่ยเด็กแว้นยิงหัว อ๋อมีต้อง มีกระสุนหมดด้วยเหรอ ตายละว้าย เอ้ยเฮ้ยเด็กแว้นเด็กแว้นมาเด็กแว้นมาเชี่ยอะไรเชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรระเบิดระเบิดเฮ้ย เฮ้ยใครยิงอะไรกูเฮ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ย
กระสุน
กระสุนกระสุนนี่โหลดได้ปะ นี่ไงได้ละผมมีทั้งหมดเจ็ดสิบสามนัดเลยอย่างเยอะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไร เชี่ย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 อะไร กระสุนอืมอืมอืมยิงโอ้ยอะไรอะไร โอ้ยเชี่ยนี่อะไรเนี่ยโอ้ยเปิดประตูกด R กด R reload กระสุนหมดเหรออืม เออโอ้โอเค มาดีไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยซ้ายมือ เออเอออืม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 ตายกระสุนวันนี้ได้กุญแจเปิดเปิดที่ไหนอะ
ได้รับกุญแจ
ได้รับกุญแจผมจะมาทางนี้เหรอนี่กระสุนร้อยนัดเลยเหรอเชี่ยนี่คือแบบ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เด็กแว้นเลยนะเฮ้ยประตูสีเขียวนี่ไง บัดดีเฮ้ยเฮ้ยอืมนี่ยาใช่ไหมเออเดาถูกจริงด้วย เฮ้ย อืม เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรอ่ะ กระเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอืมอืมอืมมีปืนแล้วเข้ามาใกล้ทำไมพวกมึงอ่ะโง่จังเลยครับแล้วทางนี้ไปก็น่าจะไม่ได้นะงั้นเรามาทางนี้ละกันนะ ลุย อ้าวอ๋อ warp กูงงเลยทำไมเข้ามาแล้วตัน โอ้เพลงคือแบบลูกทุ่งอ่ะ อืมอืมอืมเฮ้ย อะไรอะไรเออโอ้ย เฮ้ยลูซี่
ปืนกลมือ
ปืนกลมือโอ้มันคือปืนกลมือโอเคครับเปี้ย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 โอ้โหโอ้โหเสียงแบบอืมเสียงมันแสบแก้วหูมากอะไป setting เสียงก็ไม่ได้เด้อเพราะว่าถ้าเอาไป setting เสียงอะ ว้าย เลียงซอยอย่างงี้ก็เสร็จเฮ้ยอะไร อืมเฮ้ยเด็กแว้นเด็กแว้นมาว้ายโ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 ยซับโบอืมยิงระเบิดเชี่ยเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นอืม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 ว้ายกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดอย่าอย่าอย่าชนหนู อยู่ดีก็แว้นมาชนไอ้เหี้ยกูสำลักน้ำลายเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยเยอะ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 จัดถอยถอยถอยว้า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 ยโอ้ย โอ้โอ้กระสุนกระสุนกระสุนจะหมด มาดิโผล่มันเอ้าวะ what ฮะ เชี่ยพี่อ้วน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 อืม เอ้าเอ้าชิบหายแล้วกระสุนหมดทุกคน เอาปืนพกได้อยู่โอ้ปืนพกมีปืนพกอยู่ อืมปืนพกปืนพกไอ้น้อง
กระสุน
ผมจะได้ยามากเลยจะตายแล้วจะได้ยาจะได้ยาเอายามาหน่อยทำไมมันมีแต่เสียงไก่แต่ไม่มีไก่เลยวะมียาไหมอะในห้องน้ำอะอยากได้ยา
กระสุน กระสุน
อุ้ยนี่กุญแจ นี่กุญแจสีแดงมา อยากได้ยามากกว่าแล้วเสียงอะไรขู่ขู่เฮ้ย อุ้ยยาเข้ามาเฮ้ยมีปืนแต่เราก็มีอยู่แล้วนี่
กระสุน
อ๋อได้ก็เป็นกระสุนแทนงั้น reload รอเลย กักกัก กักกักโอ้ I love the party sir ผมว่าข้างในต้องมีอะไรแน่ๆเลยกูรอแล้ว อืมแล้วนี่อะไรอ่ะคอมปกติใช่ไหมยิงไม่ได้หรอกน่า น่าจะไม่น่าจะยิงเฮ้ย โอ้ยคุณจะตายแล้วอย่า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  อย่าอย่าคุณจะตายแล้วเปิดประตู เฮ้ยเฮ้ยอืมโอ้ยคุณจะตายแล้วคุณจะตายแล้วอย่าอ้า กูตาย <laughs> อะไรคือฮ่าฮ่าลาสะดวกขำวะ อืมเจ๋งก็พอตัวครับมีใช่ไหม อืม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 สวัสดีครับคุณพี่สาวสวัสดีครับ โอเคน่าจะไม่มีอะไรนี่อะไรอ่ะอ๋อเลือดโอ้โหเลือดอย่างเยอะดีมาก นี่แหละสิ่งผมต้องการเราไปไหนต่อเนี่ย เราไปตรงไหนต่อ ทางนี้ปะ เอาละเว้ยตรงนี้ไม่เคยมาถึงสักขอ save ได้ปะ save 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 หนึ่งโอเคไม่รู้มัน save ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ เออก็พอตัวครับพอตัวครับพอตัวอืมอืมตายตาย
กระสุน
กระ
กระสุน
เนี่ยเสียง reload เสียง reload แกเดี๋ยวนี้ว้ายอืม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 กระสุน อืมเจ๋งเจ๋งเจ๋งเออ reload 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 รอ
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ยิงเลยเฮ้ยเฮ้ยว้ายว้ายอืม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 
ล็อกล็อก
ร็อก คนร็อกได้ยินไหมทุกคน ร็อกร็อก ต้องไปหาจากบ้านอื่นเหรอ เสียงปิดประตูมึงแบบมันจะขาดสเลดอะ เปิดไม่ได้ ตอนนี้เปิดได้ปะเฮ้ยเชียลูกซองเฮ้ยลูกซองไม่เอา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  อืม เออตาย
กระสุน
อืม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 
กระสุน
ไม่เห็นมีลูกซองสักทีเราไม่เห็นได้เลยสิเนี่ย แล้วตรงนี้มีกุญแจสีฟ้าเรากดได้ปะ
ล็อกล็อก
ไม่ได้เราไม่มีกุญแจสีฟ้ามีแต่กุญแจสีแดงโอ้ยโหอย่างเยอะ โอ้ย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 เยอะเยอะจัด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  อืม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 โอเคเปลี่ยนปืนก่อน รู้สึกต้องใช้
กระสุน
รูซี่
กระสุน
อืมโอ้โหเสียงแบบอ้าไม่เคยชินกับปืนมึงจริงๆเนี่ยโอ้โหเสียบกับหูใช่ไหมกระสุนโอ้ยลูกซองเหรอ
กระสุน
เออตายตอนนี้ต้องมีเอาไม่มีโอ้ยลูกซอง
กระสุน ซอง
ลูกซอง เชี่ยอะไรแหวนเหี้ยอะไรมาทำไมเอาเอาไม่มีเหรอเอาหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเขาไปเก็บกระสุนก่อนแล้วกันนะ ตรงว้ายเอ้ยเยอะจัดเยอะจัดอืม อืมโอ้ยโอ้ยเยอะจัดเยอะจัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงโอ้โหจะตายจะตายจะตายกูเนี่ยจะตาย อืมตายตาย ว้าวโห โอ้โหจะตายแล้วเนี่ยพี่ ผมจะตายแล้วนะพี่ อืมอืม โอเคหมดหมดกุญแจแดงตรงนั้นไปได้ กูเตรียมลูกซองก่อนเลย reload พร้อมนะ reload พร้อมนะ ไปลุย อุ้ยโอ้โหมียา โอเค อู้ นั่งจิบชาชิวๆในนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> นี่ไง อันนี้ เชี่ยอะไรโอ้ย โอ้ยโคตรเจ็บเลย เอาตัวตีมาดีกว่าตัวตีอยู่ไหนตัวตี โอ้ยจะตายอืม จักกักโอเคหมดหมดโอเคหมดนะ มึงเป็นใครวะกูยิงเลย <laughs> กูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแล้วกูเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูเป็นใครอาจจะเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งก็ได้นะว้าวมาดิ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 เออ เอออืม เว้ยดูสวรรค์ มันพูดว่าอะไรนะ นั่นกุญแจสีน้ำเงินมาละ มันต้องมีลูกซองมาแน่เลย ไม่มีเหรอโอเคผ่านแล้วลุยไปกันต่อเลย อ๋อจบด่าน มันมีทั้งหมดกี่ด่านนะเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย กูเด็กแว้นอัปเกตเด็กแว้นอัปเกตเด็กแว้นอัปเกตกูจะตาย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  ว้าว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 โอ้โหรับเต็มดอก กูนึกว่าเด็กแว้นมันจะขับรถชนกู อะไรมึงยังไม่โอ้ยอยาอยากูต้องแกจ้ะนี่อยู่ไหนกันหมดอ่ะโอ้โห โอ้ โหกูจะแตกใช้ปืนในนี้ทำไมมีรถนี้ด้วยวะ ไม่มีกุญแจสีแดง ไม่ไม่ไอไอคนที่เราอยู่อยู่นี่เออ ว้าย เด็กแว้นมาเด็กแว้นมาเด็กแว้นมาเสียเด็กแว้น เชี่ยเชี่ยงั้นงั้นอะไรของมึง มาทำไมมาทำไม <laughs> อะไรเนี่ยไส้กรอกลุงเฉงเหรอ ไส้กรอกอีสานสวัสดีครับลุงผมขอยาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกกูเตรียมลูกซองก่อนเลยหลังประตูนี้อาจจะมีของดี เอออืมพี่บิ๊กบอยวันนี้ได้ปืนใหม่ ปืน ปืนเล็กยาวจู่โจม <laughs> แม่งเรียกจะโอ้โห มันเยอะจังอ่ะอืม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  โอ้ยเยอะจังอ่ะพี่พี่ใจเย็น อืมโอ้โห เยอะจัดเสียงดังจัดด้วย โอ้หูกูกูโอ้ยเยอะต้องหาที่กำบังไม่ไหวไม่ไหวทุกคนโอ้โห โอ้ไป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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยจะตายจะตายลุงทางไหนก่อนพี่ โอ้ เยอะยากจัด ยากจัดจัดบอกเลย อืมผมว่ายาที่อยู่ตรงหลังร้านลุงคนเนี้ยต้องเก็บไว้ใช้ไว้ ไม่งั้นเราตายแน่ปะว้าวโอ้ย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 เยอะจัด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  ฉันต้องไปเอายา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  เคเคโอ้กินยาก่อนเชี่ยโคตรน่ากลัวเลยเก็บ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 ทีละตัวเก็บทีละมุนเก็บทีละมุมทีละมุน โอ้ ก็ฆ่าผมตาย อะไรของมัน โอเคโอเค หมดหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม โอ้โหเด็กแว้นมาอืมจริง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 โอ้เด็กแว้นเพียบเลย งัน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 ข้างหลังมีเปล่าโอเคข้างหลังไม่มี เอ้ยเจ๋งเลยโอ้เมื่อกี้แบบว่าเขาเรียกว่าเสียงเกลียวลูกผู้ชายนะโอเคเราต้องอะไรเนี่ยค่ายนรก เทียนเบียนฟู ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยเอาล็อก เราจะไปที่ไหนเนี่ย กดแมปดิ ทางนี้เหรอหรือทางนี้อ้าวคุณคุณด้านเราอืมโอ้ยกูตาย นี่ <laughs> หรือเปล่า อะไรเว้ย มึงเยอะเยอะกันจังอ่ะ แกไปรอดอะไรไอ้นี่ ว้ายโอ้ยเออเออโอ้เออผมตาย อืมอืมตาย โอ้นี่กุญแจเขียวเรามาตรงนี้ได้ โอเคกุญแจเขียวลุย เอากุญแจน้ำเงินเอาจบแล้วเออน่าจะหมดแล้ว reload ได้พร้อม กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ลูกซอง วู้ เอาหมดแล้วกำลังโหลดใจเย็นโคตรชอบเลย อะไรอ่ะ
เรา ได้จบไป นานนาน คงไม่มี
เชื่ออะไรเดีย เหมือนมึงมาว่าเป็นประธานนักเรียนแล้วมันก็ร้องเพลงใส่ไมค์ไอ้เหี้ยทางนี้ปะทางไหนต่ออ่ะกดแท็บดิ โอ้โห เยอะจัดเยอะจัด เออผมตายโอ้นกกาบอยบินโอ้ใครยิงกู อะไรครับพี่โอ้ยกระสุนกระสุนปืนปืนปืนอืมโอ้จะตายจะตายจะตายโอ้ โอ้ อืม ผมตายว้าว ลูกซองลูกซองกูต้องการลูกซอง อยู่ไหนวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงโง่จังอะ เฮ้ยมันโคตรเก่งเลยทุกคนน่ะ อืมอื อืม ผมตายเอื้อ ตอนนี้มันไปไหนอ่ะผมขอเดินไปข้างบนก่อนนะ เดินมั่วเลยกู น่าจะมีอาวุธที่มันดีกว่านี้ แล้วพวกมึงอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย ถามจริง ข้างบนนี้ไปไหนอะ โดดโดด อืม ผมตาย ว่าอะไรอะ เฮ้ยตัวใหม่อ๋อกูตายวะเนี่ย หลบหลบได้หลบได้อยู่หลบได้อยู่โอ้ยตัวโคตรอืดตัวโคตรอืด ตัวโคตรอืด ข้าศึกโจมตี โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โอ้
จรวดจรวด
จรวดจรวด ฮะอะไร ตรงไหนโอ้อยู่ข้างล่าง เออ ไอ้เหี้ยผ่านยังไงอ่ะโอ้โหโคตรท้อตอนเนี้ยคือท้อมากก็กูจะผ่านยังไงดี <laughs> เพลงมันก็ทำให้กูท้ออีกเอาล่ะทุกคนผมได้เทคนิคเลยเว้ยทุกคนก็คือต้องเช็คทีละมุมพอเช็คทีละมุมเสร็จปุ๊บก็โอ้ แล้วก็ save ไปเรื่อยๆทุกคน คือเล่นไปด้วย save ไปด้วย เล่นไปด้วย save ไปด้วยเล่นไปด้วย save ไปด้วยเว้ยต้องเล่นไปด้วยแล้วก็ save ไปด้วยถึงจะมาถึงจุดๆนี้ได้อะโคตรลำบาก อืมได้ยาแล้วได้ยาแล้ว save ก่อน save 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 จุดที่สี่โอเค โว้หลบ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  อืม ต้องเคลียร์ไปทีละจุดเอ้าเฮียกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนโอ้ยโอ้ยโดนยิง โอเคโอเค โอ้อยากได้ยาเพิ่มเลยอะอยากได้ยาเพิ่มเลย โอ้ตอนนี้มีกุญแจ โอ้ save ที่สี่โหลด save ที่สี่มาแล้วก็มายิงต่อ หลบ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 โอเคโอเคโอเคไปเอาไปเอากุญแจแล้วรีบวิ่งหนีไหมทุกคนลองดูไหมน่าจะไหวลองดูไม่ลองก็ไม่รู้เว้ย โอ้ไม่ใช่รูนี้ หลบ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 โอ้ไม่รอดวะโอ้อ๋อกุญแจอยู่ตรงนี้กุญแจอยู่ตรงนี้โอ้โห ทุบหมด เก็บกุญแจแล้ววิ่งหนีเก็บกุญแจแล้ววิ่งหนีไปไปไป
กระสุน
โอเค save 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 เลย ไปมาอยู่แล้วกูไปแล้วว้ย ยังตามมาอีกไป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 โอ้ยโอ้ย โดดโดดเลย ว้าโหเจอ boss of the map อืมตัวอื่นจะด้วยแล้วข้างหลังก็มีนะข้างหลังก็มีเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคกินยากินยาตอนนี้มีตอนนี้มี อืมมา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 โอ้ย โอ้ยเยอะจัดเยอะจัดเยอะตอนนั้นมีกุญแจสีเขียวตอนนั้นมีกุญแจสีเขียวตอนนั้นมีกุญแจสีเขียว โอเคโอเคโอเคโอ้มียาด้วยขอบคุณ thank you very much โอ้ เพลงนี้ก็โคตรให้กำลังใจ กู save ก่อนเลยอืมหลบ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  หลบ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 ยิงยิงยิงแล้วหลบยิงแล้วหลบยิงแล้วหลบโอ๊ยกูหลบเข้ากระสุนเลย โอเค
กระสุน
กระสุนไปรีบไปกันดีกว่ารีบไป ฮึบ
มาหาข้องเลยตีมึง
โอเคเขาได้แล้วเขาได้แล้วกุญแจสีฟ้าแล้วอืม save เกม
ได้รับกุญแจ
<laughs> ได้รับกุญแจแล้วก็ save เกมอืม save โอ้โหข้างล่างอย่างเยอะไปดีกว่าไม่มีหรอ ไม่มีจริงหรอ ไม่จริงเรามีมีประตูหลายบานด้วยอ้าว อ้าวเอาผ่านแล้วโอ้ my god เดี๋ยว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 อู้ลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นแล้วนี่อะไรเนี่ยอู้เสียงมันดังมากอ่ะผมพยายามลดเสียงแล้วกันนี่คืออะไร คืออะไรวะปืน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 ว้าวว้าว ยานี้อย่าเพิ่งเก็บเลยดีกว่ายิงพวกนี้ก่อนโอเค come on baby come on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  โอ้ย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  จะตายกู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 จะตาย เย้ เย้ กูจะตายแล้ว โอ้จะตายแล้วผมจะตายผมจะตายผมจะตาย โอ้ my god เริ่มใหม่อีกแล้ว และตอนนี้เว้ยผมได้กลับมาเล่นในด่านที่เป็นค่ายทหารอีกรอบหนึ่งเพื่อมาเปิดประตูตรงนี้สีฟ้ามันจะมีอาวุธอีกประเภทหนึ่งก็คือสวดมนต์
จรวด
ทุกคนฟังไม่ผิดมันคืออาวุธสวดมนต์เว้ยอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้นี่ไง ผมก็สงสัยว่าไอ้น้ำสีฟ้ามันคืออะไรวะ energy เหรอโอ้ยนี่ไงสวดมนต์มาละโห
หนังสือสวดมนต์
โห เชี่ยโคตรแรงอ่ะทุกคน
นะโมนะมังสังฆังกินหัง
อ่ะมึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้อันนี้แหละคิดว่าเกมน่าจะง่ายขึ้นโอ้มาเด้มาเด้ come on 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 อืม ไม่รู้ว่ามัน damage มันเท่าไหร่อ่ะแต่แบบว่าน่าจะแรงมากเพราะว่ามันคือพลังแห่งการสวดมนต์ยังไงล่ะ แต่ตอนนี้เสียงมันดังมากเลยเป้ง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  ไม่ตายเลยเหรอ เฮ้ยโอ้สวดมนต์แรงมาก เฮ้ยสวดสวดมนต์แรงมากหายไปเลย เชียร์พวกเด็กชงเด็กช่างนี่ก็สวดมนต์ใส่เลยตายตายตายหมดอะตายหมดงงงงงงง อะไรตามมาทำไมตามมาทำไมใครมันยิงสวดมนต์ทำสวดมนต์ใส่เลยสวดมนต์ใส่สวดมนต์ใส่ ตาย อย่างเยอะต้องเคลียร์ข้างนอกให้หมดก่อนนะแล้วค่อยไปจัดการข้างใน โอ้ยโดนยิงกูไปรับกระสุนเต็มหน้าเลย เติมเลือดก่อนเติมเลือดเอ้ามีไฟฉายด้วยเหรอเพิ่งรู้กด F เพื่อเปิดไฟฉาย <laughs> เล่นมาตั้งนานกูเพิ่งรู้เนี่ย เติมเลือดละเสียงอยู่ไหนวะอยู่นี่ไงโอ้โหตัวแม่งกลมกลืนอะ ไหนวะ อืม เฮ้ยนัดเดียวเลยเหรอ เชี่ยโคตร โอพี
นะโมนะมังสังฆังกินหำ
อ่ะ ตอนนี้พอเปิดมาใช่ไหมเราจะเจอกับลูกพี่เอ่อลูกพี่อะไรไม่รู้แป๊บหนึ่งเปิดไปดูดิ เนออะไรอะไรอะไรล่ะครับพี่อะไรล่ะครับพี่ตายตาย เอ้ยอะไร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 ยิงสวดมนต์ใส่เลยสวดมนต์สวดมนต์เชี่ยโคตรแรง
นะโมนะมังสังฆังกินหำ
เดี๋ยวผมไปเติมเลือดก่อนดีกว่าเติมเลือดก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย Come on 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 ตายตายตายเด็กแว้นก็โดนกูสวดใส่ว้าว ว้ายโอ้ยชนชนได้ไงไม่ให้ชนครับไม่ให้ชน ไปเลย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 กับหลุมพวกแกไปพวกเคียไปโอ้ยระเบิดอัดหน้ากูเลยว้าว เติมเลือดก่อนไปเติมเลือดก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายก่อนเดี๋ยวเสียฟอร์มนะมาเหอะไม่ว่าใครหน้ามันหน้าไหนก็โดนกูสวดใส่หมดอ่ะพวกเคียน่ะ
แกไม่รอดแน่
อะไรไม่รอดอะไรล่ะอืมโดนกูสวดโดนกูสวดเฮ้ยโคตรเก่งอ่ะพลังการสวดมนต์มันดีอย่างนี้เองโอ้วาร์ปแล้วเอาล่ะเรามาจบเกมนี้กันด้วยกันนะทุกคนนะ ขอกำลังใจด้วยครับผมผมจะไป ปราบจอห์นซิงหน้า ลุย จบ เอาดิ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  โอ้ตายโคตรเร็วอ่ะแล้วนี่อะไรเนี่ย
ได้รับกุญแจ
อะไรวะคืออะไรวะ ก้อนอะไรอะ
นะโมนะมังสังฆัง
ช่างมัน ยิงเลยผ่านเกมนี้แล้วใช่ไหมแล้วนี่อะไรอะ เอาวับยังไม่จบเหรอ อะไรเนี่ยปวดขี้ เอาหมาเห่าเลย เอาไส้กรอกอีสานสวัสดีครับลุง ฝ่ามือเอาลง อ่ะเอา
นะโมนะมังสังฆังกินหำ
จบแล้วขอบคุณที่เล่นครับ โอเคครับผมหากชอบเหมือนเดิมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันง่ายๆใครไม่กด subscribe กดเถอะครับดูมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยโอเคผมบ๊ายบายจ้าเจอคลิปหน้านะวู้ ฝ่ามืออรหันต์ฝ่ามืออรหันต์ฝ่ามืออรหันต์อืมสวดเลยสวดใส่ไส้กรอกอีสาน <laughs> เฮ้ยนี่เฮ้ยมันจะไปต่อได้เหรอ มันต้องไปดิ มีอะไรอ่ะอาจจะมี Easter egg นะทุกคนเดี๋ยวเพิ่งปิดคลิปผมขอเปิดดูก่อน อืมยิงโถส้วมแม่งเลยตอนนี้อะไรว้าย
ลาก่อนจอห์นซีนา
ลาก่อนจอห์นซีน่า
ได้รับกุญแจ
อะไรเรา อืมอ๋อนั่นเป็นศัตรูทุกตัวที่อยู่ในนี้ปะ <laughs> สวดหมด เด็กช่างก็สวดอันเนี้ยโอเด็กแว้นก็ใส่แม่งเลย อะไรนกอะไรสวดใส่ แกไม่รอดอะไรล่ะ อืม
นะโมนะมังสังฆังกินหำ
<laughs> กูชอบบทสวดมึงจริงๆเลยเพื่อน